ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาติดตามนะคลิปทางร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับ มานำเสนอนะครับเป็นปั๊มขนาด แรงครึ่งนะครับแล้วก็แผงโมโนสี่แผงนะครับแผง โมโนขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสี่แผงนะครับแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยนะครับทดลองให้ดูว่าการต่อทรงต่อสายอะไรมันจะยากอะไรหรือเปล่านะครับต่อง่ายต่อน้ำจะดีหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวสองนิ้วนะครับสองนิ้วเรามาทำให้ดูนะมารีวิวให้ดูเป็นตัว แรงครึ่งนะครับแล้วก็ท่อออกสองนิ้วนะครับวันนี้เราจะลดเป็นท่อนิ้วครึ่งแทนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ลมแรงนะครับลมแรงก็จะพัด ตกไปนะครับ โอเคอันดับแรกก็มาดูที่ตั้งร้านเราก่อนนะครับร้านเราอยู่ที่นะครับตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับตรงนี้เป็นเส้น บายพาสนะครับแยกบรบืออยู่ฝั่งทางโน้นนะครับไปนี่นะครับผ่านหน้าร้านเราไปทางนี้นะครับจะไปแยกศาลากลางนะครับหรือว่าไปทาง ร้อยเอ็ดนะครับ ไปตรงข้างหน้าจะเป็นแยกศาลากลางก่อนนะครับแล้วก็เลยไปอีกแยกหนึ่งก็จะเป็น แยกร้อยเอ็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโมโนนะครับขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์ของ ยี่ห้อ พี เอส ไอ นะเป็นแผงเกรด A เลยนะแผงเกรด A แน่นอนครับถ้าเป็นของ พี เอส ไอ นะครับลองไปศึกษาดูได้นะครับถ้าเป็น พี เอส ไอ นะเป็น A เกรดเลยนะเป็นแผงเกรด A ดีนะครับคุณภาพโอเคแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาลองกันสี่แผงนะครับแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มนะครับเราก็จะประกอบให้นะครับประกอบให้ เข้าตู้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมี อ่าทั้งชุดนะครับก็จะมีแผงนะครับ แผงโมโน สามร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผงนะครับแล้วก็มีอ่า เนี่ยครับปั๊ม แรงครึ่งหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอ้วนแบบนี้ตัวผอมนะครับราคาก็จะเท่าๆกันครับเดี๋ยวขออนุญาต นอนลงก่อนครับเดี๋ยวลมพัดล้ม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค สิบสี่จุดห้า คิว นะครับ เป็นน้ำ สิบสี่ คิว นะครับ ท่อออก สอง นิ้ว หย่อนลึกได้ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ แรงดันไฟก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โวลต์ เป็น high volt นะครับ ตัวนี้เป็น high volt แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตู้นะครับ เราก็จะเข้าตู้ให้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีนะครับ การต่อสายนะครับก็ไม่ยากนะครับ สายนี้เป็นสายมาจากปั๊มนะครับ เนี่ยครับ เราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเราต่อต่อเข้า สายปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่เราเอาสายสามเส้นเนี่ยครับ ยู วี ดับเบิลยู นะมาเข้าตรงนี้นะครับ ที่ mark ไว้นะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ สามเส้นนะครับ แล้วก็สายแผงก็เข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวทดลองเอาสายแผง แผงนะครับก็จะมีขั้วสองข้างครับ เราต่อแบบนี้ก่อนครับ ต่อแบบนี้ก่อน แล้วเราก็จะมีสายให้สองเส้นนะครับ คือสีแดงกับสีดำนะครับ ท่านเอาเข้าฝั่งไหนได้ เอาเข้าไปเลยนะครับ เอาเข้าฝั่งไหนได้ เอาเข้าไปเลยนะครับ สายที่เราให้ไปนะครับ สีแดง มันจะถูกบังคับด้วยตัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เดี๋ยวลองถอดให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวถอดมาให้ดูก่อนนะครับ คือถ้าท่านต่อแผงแบบนี้แล้วนะครับ สี่แผงแบบนี้เรียงกันแล้วนะครับ ก็จะเหลือนะครับ ฝั่งนึงนะครับ ท่านหยิบจากแผงขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ จากแผงเนี่ย เอา ตัวที่เหลือนะครับ แจ็คตัวที่เหลือนะครับ แล้วก็หยิบตัว เอ็ม ซี โฟร์ ที่สองเส้นสีแดงดำมานะครับ ตัวไหนเข้าได้นะครับ ท่านเสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าไม่ได้ ตัวนี้เข้าได้ก็ลองดูนะครับ นะครับ เสียบได้ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ แน่นอนนะครับ ต้องเข้าฝั่งนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ผิดแน่นอน เสร็จนะครับ ก็ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าตรงตู้ control ก็เหมือนกันนะครับ ตัวไหนเข้าได้เข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลย อ่าโอเค ปั๊มลงน้ำก่อน ปั๊มลงน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมัดก่อน ครับพอเสร็จนะครับ ก็เปิดสวิตช์ได้นะครับ ไฟก็เริ่มเข้าแล้วนะครับมีไฟเข้าแล้ว นี่นะครับ น้ำก็ไหลแล้วนะครับ ก็เป็นการ ต่อแบบง่ายๆนะครับ ชุดประกอบสำเร็จของทางร้านเรานะครับ ราคาชุดนี้นะครับอยู่ที่ สอง หมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เราลดมาจาก สองหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เหลืออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านที่สนใจก็เข้ามานะครับ ติดต่อได้นะครับที่ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับ น้ำแรงนะครับ น้ำแรงมากๆเลย ตัวนี้เป็นท่อ สองนิ้วเราลดมาใส่นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่จะเนี่ยครับไม่ให้น้ำกระเด็นออกข้างนอกนะครับ สนใจนะครับก็โทรมา สอบถามก่อนได้นะครับ ที่ ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ เราตั้งอยู่ที่ตัวจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ เบอร์โทรนะเบอร์โทร นะเบอร์โทรที่ ร้านสารคามเลยนะครับ ก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์นะครับ โทรมาถามได้นะครับ หรือจะโทรหา ตัวผมเองนะครับ ก็เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ หรือว่าเป็นเบอร์ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ ไว้ให้นะครับ เรารับเจาะบ่อบาดาลครับ รับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าอยากจะให้เราไปทั้งเจาะบ่อบาดาลทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์เลยก็ได้นะครับ หรืออยากจะได้ ให้เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ก็ได้นะครับ ท่านมีบ่ออยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะให้เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านอยากจะให้เราไปทั้ง เจาะบ่อบาดาลทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์เลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันหมดนะครับ หรือว่าท่านเจาะไปแล้วนะครับ อยากจะได้ ชุดโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งเองนะครับ ก็มาหาทีมงานของเราได้นะครับ โทรมาได้นะครับ โทรมาดูนะครับว่า จะใช้เป็นชุดไหนชุดไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่อง control กันใหม่ ครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แรงดันไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าโวลต์นะครับ แล้วก็ เจ็ดจุดสี่ แอมป์ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด วัตต์นะครับ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ สองพันแปดร้อย รอบเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ท่านจะได้ไปนะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่งปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มแรงครึ่งนะครับ แล้วก็แผงสี่แผงนะครับ แผงโมโน สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ชุดตู้ control แบบนี้นะครับ ประกอบให้สำเร็จเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายไฟห้าสิบเมตร เชือกห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ฝาปิดปากบ่อนะครับ แล้วก็จะมีไอ้แท่งกราวเนี่ยครับ แท่งกราวยาวเมตรแปดสิบนะครับ ยาวยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปเอาสั้นๆครับ อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะครับ พวกหกเหลี่ยม มีหกเหลี่ยม อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ หกเหลี่ยม นะครับ มีกุญแจตู้ให้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรหาทีมงานของเราแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ